ตอนนี้เราอยู่กันที่ ป้อมมุมสระแก้วครับ ป้อมพระราชวังหลวง ทิศเหนือ ก็จะติดกับอ่าสระแก้วครับ ก็เลยเรียกตามชื่อสระไปเลย อันนี้จะเป็นประตู ช่องกุดเล็กๆ แล้วก็ประตูข้างๆวัดนะครับ รู้สึกจะมีประตูทางแถบนี้หรือน่าเป็นประตูเนี่ยแหละครับ ที่จะให้เมียขุนนางมาถือมาถือน้ำสัตว์พิพัฒน์สัตยา อันนี้ผมมาถ่ายตอนมืดแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นโมเดล เดินไปดูโมเดลก็ได้ก็เป็นโมเดลของพระราชวังครับ นี่มุมนี้ก็จะเป็นป้อมศาลาสารบัญชีครับ อันนี้ก็จะเป็นป้อมศาลาพระมงคลบพิตร ส่วนตรงนี้เป็นป้อมมุมวัดรามาวาสครับ อันนี้จะเป็นส่วนของวังสวนกระต่าย อันนี้คือป้อม สวนองุ่น มุมนี้คือ ป้อมท้ายสนมครับ เดินมาดูอีก มืดเลย อันนั้นก็จะเป็น ป้อม ท่าขั้น อันนี้เป็นป้อมปืนตรงตลาด เจ้าพรหมครับ แล้วก็นู่นครับ ป้อมสระแก้ว เนี่ยครับ ป้อม สระแก้ว ป้อมพระราชวังหลวง ทิศเหนือ